นะครับคลิปนี้ผมจะมาแก้ไข patch ที่ผมแปลบางส่วนที่พลาดไปนะครับผมพอดีผมมาลองในเกมแล้วนะครับผมพอดีผมมีดูโอนะครับที่คอยมาให้คำปรึกษานะครับ <laughs> ว่ามันมี patch note บางอย่างที่ผมพูดตกหล่นไปนะครับผม ก็อย่างแรกนะคุณจีก็คือ ulti วันด้าใช่ไหมอย่างแรกก่อน
ใช่ ulti วันด้า
ตาม ก็คือปกตินะ ulti มันจะโดนปาแล้วเราจะโดนกระเด็นไปเฉยใช่ไหมเราจะกดอะไรไม่ได้จนถึงพื้นนะครับแต่ตอนนี้เราสามารถกดดิ้นกลางอากาศได้แล้วจะลองกับบอทให้ดู เนี่ยนะเขาสามารถกด control นะแสดงว่าบอทเขากด control สามารถกดกด C กด C ต้องบอกกด C กด C กดใช้ปลากด shift ได้นะครับระหว่างที่เราโดน ulti วันด้าเพื่อเราจะได้ไม่ต้องกระเด็นไปไกลนะครับ
ผู้เฉินเก็บ ulti ใช้ ulti ตอนให้เต็มอะน้อยลง 20%
เอาทีละ phase ละ phase ที่หนึ่งทำอะไรได้นะ
phase ที่หนึ่งตอนเราวางลูกโอบอะจะเสีย พลังโจมตีเอ้ยไม่ใช่เสียเกจ ulti ลดลงจาก 35% เหลือ 8%
โอเค
ลองกด cancel ดูเลย
cancel โอ้พระเจ้าลดลงไปเยอะมากเนี่ย
นะเห็นไหมมันจะ หายไปแค่8
ก็คือเราจะเสีย ulti ไปแค่ 8% ถ้าเรา cancel โอเค
ใช่
แต่แล้วถ้าเราวางแล้วก็อะไรต่อนะ B กด B อีกทีใช่ปะ
ระยะตอนบีอีกทีจะไกลขึ้น
ระยะ อ๋อไกลขึ้นจำได้ว่าไกลขึ้นเท่าตัวเลยเพราะส่วนใหญ่ศัตรูก็จะตามเจอนะก็เลยแก้ตรงนี้ไปโอเค แล้วก็เฟสที่2ใช่
เฟสที่สองศัตรูจะติดมึนนานขึ้น
ติดชะงักนานขึ้นโอเค ลองเปิดเลย ไม่มันเป็นทีมที่นิ่งด้วยไง เนี่ยชะงักงานขึ้นโอเคโอเค แล้วก็ เฟสที่3 จำได้โดนเฟสที่3นี่
เฟสที่สาม
buff เยอะเลยก็คือ
เก็บ ulti เร็วขึ้นจาก ไอ phase อื่น 20% นะอันนี้เพิ่มมาเป็น 40% เลย
ตอนที่แบบเราไม่ได้มี ulti ใช่ไหม
ใช่จะเก็บได้ไวขึ้น 40% กับ จาก 120 วิจะ ลดลงเหลือแค่ 40 วิบอก
อ๋อ
เพิ่มพลังโจมตี 15% ตอนเข้าวาร์ป
จากคนที่เข้าประตูมิติโอเค
เป็นเวลา 3.5 วินาทีแต่ผมไม่รู้ว่ามันเข้าใหม่จะได้ใหม่หรือเปล่านะ
อ๋อเนี่ยได้รับ buff ละ buff damage ละเข้าใหม่เข้าใหม่ก็ได้ใหม่โอเคทับได้วะ
เฮ้ย ได้เรื่อยๆว่ะ
เอ้ยได้เรื่อยๆว่ะเอาแล้วไง
โคตรโหด
<laughs> ก็คงไม่มีคนเล่นมันนะ <laughs> ต้อง buff หน่อย
ใช่
ก็คือ
เวลาเปิดวาร์ปอยู่โดนตีเกรด ulti ไม่เพิ่มนะจนกว่าวาร์ปจะหาย
โอ้ แล้วก็นะครับตอนนี้ Soul Jade นะครับ stat Soul Jade นะครับพวก Attack Soul Jade อะไรพวกเนี้ย มันจะไม่ drop ในเกมนะครับมันจะ drop แค่สีฟ้ากับสีขาวนะครับผมสีม่วงกับสีทองจะไม่ drop แล้วนะครับ สีม่วงกับสีทองเนี่ยมันจะเหมือนจะกลายเป็น Soul Jade ทองไปเลยนะครับถ้ามันจะ drop ก็คือยกตัวอย่างนะคนอาจจะงงนะมาแรกๆก็คือจำรูปไว้ก็ได้นะครับรูปที่เป็นรูปงูสามแฉกนะครับพอเราเก็บมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น jade อาวุธอะไรนะครับเราจะได้ attack บวก6นะครับในทุกอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมหน้าตาเหมือนกันก็จะบวก12แล้วครับ มันจะเป็นบวก attack ในทุก jade ทองพวกนี้แทนนะครับสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยจะเป็นบวก melee นะครับ ส่วนถ้าเป็น rage นะครับ rage resist นะครับ จะเป็นสีวงกลม จะวงกลมนะครับ จะเป็น rage แล้วก็ haste defense ส่วนรูปปลาหมึกเนี่ยมันจะได้เป็น attack เหมือนกันนะครับผม แต่มันจะไม่ค่อย drop ส่วนใหญ่จะ drop มี 2 อย่างนะครับ ก็คือจะเป็นรูปงูกับรูปปลาหมึกเนี่ยก็คือจะได้ attack damage ไปด้วยนะครับ แล้วส่วน health เนี่ยมันจะไปอยู่ในตรงนี้ครับ health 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 เดี๋ยวขอแก้ให้มันในส่วนของ jade health นะครับผมมันจะอยู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับผมส่วนจำไม่ง่ายครับคือตอนนี้ผมจะพยายามให้จำไม่ง่ายก่อนคือสีทองหน้าตาแบบนี้จะบวก health หมดเลยนะครับ แต่สีทองเอ้ย jade หน้าตาแบบนี้ในสีม่วงเนี่ยมันจะอันเนี้ย Judgment ก็บวก attack แล้วก็อันนี้คือที่ผมลงอะไรไปในคลิปนะคือ เราจะฆ่าตัวหนึ่งเนี่ยมันจะบวก damage ติดตัวถาวรไปเลยนะครับผมยิ่งมันทับซ้อนได้เรื่อยๆนะครับได้เท่าไหร่นะ5ใช่ปะ
สูงสุด15%มั้ง
สูงสุด15%โอเคครับ
อืม
แล้วก็ Alchemy ก็คือเรากินผลไม้เนี่ยมันจะ stack melee defense ไปเรื่อยๆ สูงสุด 24%ตามที่เราแก้มา แต่ว่าพวกหน้าตาพวกเนี้ยเราต้องเอาลองมาใส่ก่อนนะครับว่ามันบวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บวก health ใช่ไหมสวิมูบวก health แต่ว่าไอ้ทูน่าเนี่ยมันก็บวก health เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยจะเป็น melee กับ damage อันนี้เราจำชื่อแทนนะ เพราะว่าตัวนี้จะจำยากหน่อยนะครับแรกๆพวกนี้มา แล้วก็ jade นี่ครับ Storm Tide นะครับผม คือบางคนอาจจะงงว่าสายฟ้าเนี่ยมันผ่ายังไง อาจจะไม่ได้ มันไม่ได้ มันมีหลักการผ่านะครับผม คือตอนมันจะผ่าตรงที่เรา dodge นะครับ จากที่ผมได้ลองแล้วเนี่ย จากพื้นที่ที่เรา dodge มา อย่างเช่นมันอยู่ตรงนี้นะผม dash แม้ฟ้าจะผ่าตรงที่เรา dash มา จุดที่เรา dash ออกมานะครับเนี่ย ซึ่งมันเบามากว่าจะเขาอาจจะมีปรับได้นะผมว่าจะมีประโยชน์ก็ตอนที่เราหนีมาแล้วศัตรูเตรียมตามมาอาจจะโดนฟ้าผ่าได้แค่นั้นแหละ
แรงตามฟ้าผ่าแรงตามแรงอาวุธนะครับ
โอเคครับฟ้าผ่าแรงตามอาวุธ
Mortal Defilian
ส่วน Jade Mortal ดี อ่านว่าอะไรวะ
Defilian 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 อืม
Defense Defense โอเค ก็คือจะกันเราตายนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองให้ดู มันสามารถ save ชีวิตเราได้ ตอนที่เราตายเราจะกลับมาพร้อมกับเลือดที่จำนวน500หน่วย เนี่ยมันจะกลับมาพร้อมเลือดประมาณนี้เลย แล้วก็ได้ไอตัวแล้วแต่ jade นะครับจะถูกทำลายไป ถ้าสมมติเราใช้ไปแล้ว jade ถูกทำลายไปทันทีนะครับ 10%ได้รับ damage 40%ลดลงด้วยนะครับ หลังจากที่เราเกิดมาแล้ว jade ต่อมานะครับผมมันคือ Dragon Roar เนี่ยผมอาจจะไม่พูดในคลิปนะครับ คือเราแค่อยู่เฉยๆเนี่ยใส่แค่มี jade นี้ในครอบครองนะเห็นไหมเกรดขึ้นแล้วนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย รอไปเรื่อยครับแค่แป๊บนึงสักแป๊บหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ากี่วินาทีนี่
อันนี้ มันไม่ได้เขียนเลยนะว่าจะเพิ่มหรือมันเขียนนะคุณลองอ่านดู
ไม่ได้เขียนว่ากี่วินาทีคือแค่อยู่เฉยๆไม่ต้องวิ่งก็ได้อะคือมีแค่ <laughs> อยู่เฉยๆ Dragon Roar สามารถใช้แบบไม่มีเป้าหมายได้ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยไกลๆได้เลย ก็ไม่จำเป็นต้องมาใกล้ๆเราเราใช้ไกลๆได้เลยนะครับ แต่ว่าก็แฟร์อยู่เพราะว่าปกติคลิกขวาครั้งเดียวเนี้ยแล้วก็ไปมันก็จะเป็นท่านั้นเลยใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันจะเป็นจังหวะเดียวครับ ซึ่งมันจะ parry ง่ายมาก ผมพยายามโฮแล้วนะเนี่ยคลิกขวาค้างแล้ว มันบังคับออกนะครับ คือยังไงก็โดนบล็อกได้ พยายามฝึกบล็อกกันนะครับผมจังหวะ2น่าจะง่ายเพราะว่ามันจะเหมือน Soul Slash ที่ถูกบังคับให้ออกจังหวะเดียว แต่นอกจากเขาจะ เนี่ยแล้วเขา dash cancel เงี้ย อย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆค่อยค่อยนั่นไป ค่อยเริ่มกันใหม่ <laughs> จะยากหน่อย แต่ว่าแรกๆคนอาจจะเห่อใช้หน่อย ก็บล็อกฝึกบล็อกกันตรงเนี้ยแหละของ Jade Assault Long Sword นะครับผมที่ผมตอนนี้ผมได้ลองแล้วปกติ Grappling Hook นะครับก็ถ้าเราคลิกซ้ายเนี่ยมันจะมีไฟออกมา แต่ว่า ผมถามว่าคลิกขวากระโดดเนี่ยมันจะได้ไหมอันนี้เจนนี่ Grappling Hook นะ ติดไฟติดไฟก็เนี่ยตามนี้เลย damage และความนาน เข้าเลือดทันทีนะครับผมไม่นับเกราะเหมือนลมไฟทาคาจิเลย แต่กระโดดอย่างนี้ ไม่ติดต้อง Grappling Hook เท่านั้นนะครับโอเค เจสุดท้ายนะที่ผมจะชี้แจงก็คือ Thunderstorm นะครับบางคนอาจจะงงว่าทำไมใช้แล้วมันไม่ออกไปท่านั้น มันบังคับนะครับคือจังหวะที่เราปล่อย คือไม่ว่าเราจะชาร์จฟ้าท่าเนี้ยด้วยคลิกซ้ายหรือคลิกขวา เราต้องปล่อยด้วยคลิกขวาครับ ถ้าคลิกซ้ายมันจะไม่ได้นะอันนี้ชาร์จคลิกซ้าย นะมันไม่ได้นะ แต่ถ้าเราปล่อยคลิกขวา ไม่ต้องมีเป้าหมายก็ได้นะครับ ผมต้องจบด้วยคลิกขวา ถ้าเราไปจบด้วยคลิกซ้ายมันจะไม่ติดนะครับ ส่วนความเสียหายเนี่ยแรงเท่ากันทั้งคลิกซ้ายคลิกขวาเลย แต่มันจะแรงมากก็ต่อเมื่อเราชาร์จสองครั้งเนี้ย แล้วค่อยคลิกขวา จะแรงกว่าการที่เรากดครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็ปล่อยไปเลย จะแรงกว่าอย่างนี้ แต่ว่าผมว่าจังหวะการ parry เนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิม น่าจะบล็อกง่ายเหมือนเดิม ซึ่งมันเท่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้นะครับผม แล้วเจที่ผมจะมาชี้แจงก็มีประมาณนี้นะครับผมเพิ่มเติมจากที่แล้วนะครับ ส่วนตอนเนี้ยใครที่โดน ulti วันด้านะครับผม Nether Nightmare ก็สามารถดิ้นได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องตัวรอถึงพื้นแล้วนะครับ ไว้ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ